สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นในการอ่านไพ่ยิปซีพยากรณ์ดวงนะครับคลิปนี้ก็เป็นการพยากรณ์ดวงของผู้ที่เป็นชาวราศีมีนนะครับชาวราศีมีนคือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 15 มีนาคมนะครับถึงวันที่ 12 เมษายนนะครับกับการเปิดไพ่พยากรณ์ดวง 9 วันด้วยกันนะครับระยะดวงตั้งแต่วันที่ 24 มีนาคมถึงวันที่ 1 เมษายนนี้นะครับกับการเปิดไพ่3สำรับเช่นเดิมนะครับในเรื่องของการงานการเงินและก็ความรักโดยพอประมาณนะครับ ขอย้ำนะครับว่าเป็นดวงกว้างๆนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวผู้ใดนะครับคำพยากรณ์จึงมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่ได้ตรงกับดวงของผู้ใดเลยก็ได้นะครับก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับขอให้พิจารณารับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับท่านในแต่ละวันนะครับอะไรไม่ดีก็ทิ้งไว้ในคลิปนะครับอะไรผิดพลาดมาก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับก็ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนนะครับก็มาดูกันนะครับว่าชาวราศีมีนในเรื่องของการงานนะครับกับการเปิดไพ่สำรับแรก9ใบนะครับว่าการงานหรือธุรกิจของท่านนั้นจะเป็นไปในรูป แบบใดนะครับ ไพ่พยายามจะออกมานะครับ9เหรียญนะครับความสำเร็จของการงานสายอาชีพที่นำมาซึ่งความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะครับนำมาการเงินการทองที่คล่องแคล่วนะครับในทิศทางที่ดีให้เกิดความมั่งมีสีสุขที่จะไปสู่ของความเป็นเศรษฐีมีเงินมีทองความอุดมสมบูรณ์ต่อไปนะครับก็เรียกว่าทุ่มเท กับการงานอาชีพของท่านไม่ว่าใดๆก็ตามนะครับที่ทุ่มเทด้วยความใส่ใจนะครับก็ทำให้เกิดความสำเร็จได้ในทิศทางที่พึงพอใจเข้ามาที่จะสร้างผลประโยชน์ผลตอบแทนเข้ามานะครับบางคนมีหลายๆเส้นทางทางสายอาชีพที่สร้างรายได้รายรับเข้ามามากมาย นะครับหลายๆช่องทางด้วยกันเดอะมูนนะครับความวิตกกังวลอะไรที่จะเกิดขึ้นในกับชาว ราศีมีนหรือเปล่านะครับ ซึ่งเป็นไพ่ของชาวราศีมีนเองขึ้นมาในเรื่องของวิตกกังวลนะครับเดอะมูนนะครับ หนึ่งถ้วยโอกาส เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะครับ ที่มีเข้ามานะครับความเหมาะสมความสมดุล6เหรียญนะครับ1ถ้วยแล้วก็6เหรียญ แล้วก็9ถ้วยความสำเร็จที่เกิดขึ้นสมหวังสม ปรารถนาเป็นที่พึงพอใจนะครับหรือที่ผ่านมาใครที่มีวิตกกังวลในสถานการณ์การงานหรือ ธุรกิจของท่านนะครับซึ่งบางทีบางคนก็ว่างงานอยู่นะครับวิกังวลว่าเมื่อไหร่จะได้มีงานทำมีรายได้นะครับก็จะมีโอกาสเข้ามานะครับการได้มีงานมอบเข้ามาได้ง่ายให้ได้มีงานทำนะครับหรือใครที่กังวลอยู่กับสถานการณ์ต่างๆในเรื่องของการที่ขยับขยายในเรื่องของการเปิดธุรกิจใหม่หรือขยับขยายต่อยอดธุรกิจเดิม นะครับแต่บางทีอาจจะที่ผ่านมาทำให้อยู่ในสภาวะของความวิตกกังวลความไม่แน่นอนไม่แน่ใจกับสถานการณ์อะไรเข้ามานะครับจึงทำให้เกิดความกังวลขึ้นก็จะทำให้ท่านออกจากสถานการณ์นั้นนะครับแล้วก็มาเริ่มต้นกับสิ่งดีๆนะครับที่จะเกิดขึ้นต่อจากความวิตกกังวลนะครับก็สร้างโอกาสใหม่ๆของการมีสายอาชีพมีธุรกิจอะไรขึ้นมาธุรกิจใหม่หรือธุรกิจเก่าก็มีการต่อยอดอะไรเกิดขึ้นแล้วก็ไปสู่ความอุดมสมบูรณ์ความสมดุลในทิศทางที่ดีที่จะนำมาซึ่งความสำเร็จความเป็นก้าวถ้วยนะครับที่สมหวังสมปรารถนาในทิศทางที่ดีผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้การสนับสนุนด้วยความ คล่องตัวที่ดีนะครับ และก็ The Lovers การตัดสินใจนะครับ อาจจะเลือกกับสถานการณ์ใดสถานการณ์หนึ่งนะครับที่อาจจะมีเข้ามาในช่วง9วันนี้บางทีผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาใจดีนะครับที่อาจจะยื่นโอกาสดีๆตั้ง งานใหม่ๆเข้ามาด้วยบางแม้บางคนจะมีงานใหม่อ่านเก่าอยู่แล้วก็ตามนะครับแต่อาจจะได้รับโอกาสใหม่ๆหรือบางทีผู้หลักผู้ใหญ่มอบชิ้นงานอะไรที่เข้ามาเป็นงานเริ่มต้นของการดำเนินการนะครับที่จะได้รับความไว้วางใจ เข้ามานะครับ ไปใบต่อมานะครับ10ถ้วยนะครับความสำเร็จที่จะนำมาซึ่งความเติบโตความรุ่งเรืองความสุขในทิศทางที่ดีนะครับไม่ว่างานที่ทำอยู่กับบ้านธุรกิจ ที่ทำร่วมกับคนในครอบครัวเป็นธุรกิจกงสีนะครับก็มีความเติบโตรุ่งเรืองนะครับก็เดินหน้าต่อไปด้วยความมั่นคงอัศวินถือเหรียญนะครับ อะไรที่สำเร็จอยู่แล้วก็เดินหน้าต่อไปด้วยความมั่นคงนะครับอะไรที่เริ่มต้นใหม่ก็มีการสำเร็จได้ในทิศทางที่ดีบางคนก็มีนำเงินมา ลงทุนอะไรใหม่เกิดขึ้นนะครับที่มอง ถึงเงินทุนที่มีเก็บมีใช้อยู่นะครับนำมาให้เกิดผลประโยชน์นำมาทำธุรกิจอะไรใหม่เพิ่มเติมเป็นการต่อยอดในการที่จะได้มี ผลรายได้รายรับเข้ามาเพิ่มเติมนะครับก็เป็นทิศทางที่ดีในการลงทุนอะไรเกิดขึ้น แล้วก็ไปใบที่9นะครับ Justice นะครับความคู่ควรความเหมาะสมความยุติธรรมความถูกต้องเข้ามา ให้กับชาวราศีมีนนะครับก็สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับที่ท่านทุ่มเทด้วยไพ่ใบแรกนะครับก็ความคู่ควรเกิดขึ้นใบที่9นะครับอะไรที่ท่านทุ่มเทด้วยความใส่ใจด้วยเงินก้อนในการลงทุนหลายๆเส้นทางก็ตามนะครับก็จะเกิดความสำเร็จความคู่ควรเหมาะสมอย่างยุติธรรมคุ้มค่าคุ้มราคาคุ้มค่าแรงสู้ คุ้มค่าความรู้นะครับในการที่จะลงทุนไปแล้วก็เกิดความสำเร็จคุ้มกับการทุ่มเทนะครับก็นำมาซึ่งผลประโยชน์ผลรายได้รายรับเข้ามากับความสำเร็จในทิศทางที่สมหวังก้าวต้วยนะครับแล้วก็เดินหน้าต่อไปด้วยความมั่นคงนะครับการทำงานร่วมกับองค์กรกับในองค์กรกับคนอื่นๆนะครับก็ได้รับพลังสนับสนุนสามัคคีกันในทิศทางที่ดีทำงานกับคนในครอบครัวนะครับหรือคนรักก็ตามหรือธุรกิจกงสีนะครับก็มีความเติบโตรุ่งเรืองนะครับและก็บางสถานการณ์ที่อาจจะทำให้มีการวิตกกังวลบางทีอาจจะมี ต้องตัดสินใจเลือกอะไรเข้ามาด้วยสำหรับบางคนนะครับซึ่งบางทีก็มีงานเก่าอยู่แล้วแล้วก็มีงานใหม่เข้ามาให้เลือกนะครับกับการยื่นโอกาสดีๆมาให้ซึ่งทำให้ชาวราศีมีนบางท่านต้องตัดสินใจเลือกนะครับเพราะว่าบางทีนั้นงานเก่าก็ที่ทำอยู่แล้วนะครับมีความมั่นคงอยู่แล้วแล้วก็มีงานใหม่บางทีต้อง ก็เข้ามาให้พิจารณาบางทีผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะมอบงาน ใหม่เข้ามานะครับที่บางทีก็มีโอกาสดีเติบโตกว่าเดิมนะครับ หรือบางทีก็มีความผูกพันกับงานเก่าอยู่ก็อยู่ในสถานการณ์ของการที่จะตัดสินใจเลือกนั่นเองนะครับระหว่างงานเก่ากับงานใหม่ นะครับแต่ถ้าใครมีศักยภาพพอดีพอในการที่จะบริหารจัดการให้สำเร็จได้ไม่ว่างานเก่างานใหม่นะครับให้ทำควบคู่กันไปก็สามารถทำได้เติบโตรุ่งเรืองได้ในทิศทางที่ดีนะครับ ก็เกิดความสำเร็จมั่นคงเข้ามา ให้กับชาวราศีมีนนะครับเส้นทางดีๆโอกาสดีๆนะครับ ที่เข้ามาให้เกิดความสำเร็จนะครับเพียงแต่บางสถานการณ์ที่อาจจะทำให้ชาวราศีมีนวิตกกังวลเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นก็สร้างพลังให้เกิดขึ้นกับความรู้สึกสดใสเบิกบานในทุกๆวันนะครับก็จะมีพลังดีๆในการที่จะสร้างโอกาสดีๆเข้ามาในการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆก็ตามนะครับที่จะนำมาซึ่งความ balance ความสมดุลให้เกิดขึ้นนะครับและก็ไปสู่ของความสำเร็จ สมหวังสมปรารถนาสิ่งที่คู่ควรจะถูกดึงเข้ามาให้เกิดความสำเร็จความมั่นคงและก็เดินหน้าต่อไปนะครับกับความเจริญเติบโตรุ่งเรืองอย่างมีคุณค่าผลประโยชน์ผลรายรับที่จะมีเข้ามา อย่างต่อเนื่องนะครับทีนี้มาดูในเรื่องการเงินนะครับชาวราศีมีนนะครับว่าการเงินเป็นไปในทิศทางใดนะครับเพราะเส้นทางของการงานนั้นก็นำมาในเรื่องของความมั่งมีสีสุขการที่จะไปเป็น เศรษฐีเศรษฐีนีนะครับป้ายใบแรกที่ขึ้นมานะครับด้วยความเป็น9เหรียญนะครับและก็ The Sun นะครับก็นำมาซึ่งการเงินที่สดใสนะครับ The Sun ก็เรียกว่าเป็นทิศทางที่นำมาซึ่งความสุขอุดมสมบูรณ์ทางการเงินรายได้รายรับที่มีเข้ามานะครับกับความสำเร็จความเติบโตของการงานหรือธุรกิจนะครับแล้วก็ในเรื่องของโชคลาภก็มีเข้ามาด้วยนะครับโชคลาภก็มีหลายๆรูปแบบนะครับที่มีเข้ามานำการเงินการทองเข้ามาให้เกิดความสมดุลเกิดความรุ่งเรืองนะครับมั่งมีสีสุขมีเงินเหลือเก็บเหลือใช้4เหรียญนะครับรายได้รายรับเข้ามาที่มีด้วยความมั่นคงแล้วก็ทำให้มีเงินเหลือเก็บเหลือใช้มากยิ่งขึ้นนะครับก็มีความหนักแน่นมั่นคงทางการเงิน ในช่วง 9 วันนี้นะครับ แล้วก็ ยกระดับทางการเงิน มากยิ่งขึ้นนะครับเด็กถือเหรียญนะครับก็ยกระดับทางการเงินเมื่อมีเงินเหลือเก็บเหลือใช้ก็ทำให้ระดับทางการเงินความเป็นผู้มั่งมีสีสุขก็เพิ่มระดับขึ้นมานะครับ ก็ไปต่อมาความแข็งแรงในเรื่องของความมั่นคงทางการเงินนะครับสตรงนะครับแต่ก็อาจจะเป็นผู้ที่ใช้จ่ายค่อนข้าง มากเช่นกันนะครับบางคนนั้นก็อาจจะมีรสนิยมสูงนะครับในการใช้จ่ายเงินนั้นบางทีก็ไม่ได้ใช้จ่ายจุกจิกนะครับแต่ว่าใช้จ่ายของที่อาจจะเป็นของชิ้นที่มีราคาสูงราคาแพง นะครับหรือของแบรนด์เนมอะไรก็ตามนะครับที่ ราคาค่อนข้างมากมายนะครับ จ่ายเงินออกไปเยอะแต่ก็ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนในแต่อย่างใดนะครับพยายามจะออกมานะครับเดือดสตาร์นะครับความสมดุลความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ขึ้นมาใครที่มีปัญหาทางการเงินที่ด้อยลงไปนะครับก็จะได้รับเงินเข้ามาเกื้อกูลในทิศทางที่ดีนะครับก็คือเดือดสันขึ้นมาก็ดึงดูดการเงินเข้ามานะครับมากมายนะครับก็ทำให้เกิดความสมดุลอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งมั่งมีสีสุขในทิศทางที่ดีนะครับมีเงินเหลือเก็บเหลือใช้ยกระดับทางการเงินให้เติบโตมากยิ่งขึ้นนะครับมองถึงคุณค่าการเงินมากยิ่งขึ้นมีความมัธยัสถ์ เก็บออมรอมริบนะครับก็แบ่งเงินออกเป็นสัดเป็นส่วนในการที่จะใช้จะจ่ายให้ถูกต้องตามระบบระเบียบนะครับก็ทำให้ ทางการเงินนั้นมีความแข็งแรงมั่นคงให้กับชาวราศีมีนในทิศทางที่ดีนะครับบางคนก็จะมีโชคลาภใหญ่ๆเข้ามานะครับเดอะซันขึ้นมาก็ถือว่าทิศทางที่ดีทางการเงินนะครับในช่วง9วันนี้ที่จะได้เงินก้อนโตๆเข้ามาได้ด้วยนะครับ ทีนี้มาดูในเรื่องของความรักบ้างนะครับของชาวราศีมีนนะครับในช่วง9วันวันที่24มีนาคมถึงวันที่1เมษายนนี้นะครับในเรื่องของความ รักเปิดไพ่5ใบเช่นกันนะครับอัศวิน ถือเหรียญนะครับ เคยใช้ชีวิตมาอย่างไรก็ดำเนินต่อไปมั่นคงอย่างนั้นนะครับ ใครที่โสดก็คงจะต้องโสดต่อไปเรื่อยๆนะครับหรือใครที่ใช้ชีวิตคู่คบกันอยู่นะครับก็เดินไปในลักษณะเดิมๆต่อไปนะครับอย่างมั่นคงนะครับหรือที่ใช้ชีวิตคู่อยู่ก็ เกิดเป็นมาอย่างไรดูแลกันอย่างไรนะครับคลุกคลีกันอย่างไรก็เป็นไปอย่างนั้นอย่างต่อเนื่องนะครับ และก็การมีเหตุมีผลใคร่ครวญในความรักความสัมพันธ์ราชาถือดาบนะครับหรือคนโสดก็ยัง ไม่เปิดเส้นทางของความรักเข้ามามากมายนักนะครับก็ยังปิดเส้นทางของความรักอยู่อาจจะเปิดบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับถ้ามีโอกาสรักดีๆเข้ามาก็เปิดให้ความรักขึ้น นะครับอกเหรียญนะครับความสมดุล ในความรักความสัมพันธ์ของคนคบหรือคู่รักก็ตามครับที่สิ่งที่ให้ไปกับสิ่งที่ได้รับมาในความรักความสัมพันธ์นั้นก็เหมาะสมสมดุลกันในทิศทางที่ดีอย่างมีคุณค่านะครับแล้วก็เดอะซันนะครับก็การพัฒนาออกไป เติบโตต่อไปในความรักความสัมพันธ์ในทิศทางที่ดีนะครับที่จะนำมาซึ่งความสุข ไพ่ใบที่5ใบสุดท้ายนะครับ2ดาบ นะครับก็นี่ก็ระมัดระวังในเรื่องบางเรื่องนะครับที่อาจจะมีเข้ามาเป็นปัญหาในความรักความสัมพันธ์เล็กๆน้อยๆนะครับ ที่อาจจะไม่ได้เป็นปัญหารุนแรงอะไรให้กับชาวราศีมีนนะครับเพราะว่าเดอะซันขึ้นมาคนโสดนะครับแม้จะไม่มีความรักเข้ามาก็มีความสุขสดใสเบิกบานในทิศทางที่ดีใช้ชีวิตด้วยความสุขด้วยความเป็นแบบโสดๆนะครับก็ไม่ใกล้ขาดแคลนในเรื่องของความรักก็รักตัวเองนะครับก็ดูแลต่อไปให้มีความสุขในทิศทางที่ดีนะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์หรือคนคบนะครับความรักความสัมพันธ์ก็เดินหน้าต่อไปกับการพัฒนาดูแลใจใส่ในทิศทางที่ดีนะครับมอบความรักให้กัน ด้วยความรู้สึกที่ดีๆนะครับสร้างความเบิกบานให้เกิดขึ้นให้ไปกับที่ได้รับมานะครับก็ balance สมดุลในทิศทางที่ดีใช้เหตุใช้ผลดูแลกันนะครับก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์มีความมั่นคงเดินหน้าต่อไปอย่างมีคุณค่าในทิศทางที่ดีอย่างต่อเนื่องนะครับ แต่บางคู่ก็จะมีบ้างนะครับที่อาจเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆเข้ามานะครับที่อาจจะเป็นตัวบั่นทอนความสุขลงไปบ้างนะครับในเรื่องของการที่นำเรื่องไร้สาระหรือเรื่องที่ไม่มีความกระจ่างชัดมาคุยในความรักความสัมพันธ์ทำให้เป็นปัญหาในความรักความสัมพันธ์อันนี้ก็ควรจะพิจารณาด้วยเหตุด้วยผลนะครับก่อนที่จะพูดอะไรก็พิจารณาอย่างรอบคอบจะได้ไม่บั่นทอนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับก็จะทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคนคบหรือใช้ชีวิตคู่นั้นก็ได้รับการพัฒนาอย่างเหมาะสมอย่างคู่ควรในทิศทางที่ดีนะครับโอกาสของการตั้งครรภ์ก็จะมีเข้ามาด้วยในช่วง9วันนี้ที่ได้กล่าวในเรื่องของการที่จะมีทายาทเกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับส่วนคนโสดนะครับบางคนก็ยัง ไม่พบรักเกิดขึ้นนะครับที่ยังบางทีก็ยังทั้งกำแพงพอสมควรไม่เปิดเส้นทางของความรักให้มีเข้ามานะครับบางคนก็คิดว่าสักวันหนึ่งก็จะได้พบรักที่ดีๆนะครับก็ยังเดินหน้าต่อไปอย่างมีคุณค่าในการพบความรู้สึกดีๆหวังว่าจะพบใครสักคนที่จะมอบให้นะครับ บางคนก็มีโอกาสนะครับของคน โสดที่ความรักอาจจะเข้ามาสร้างความผูกพันให้เกิดขึ้นได้เช่นกันแล้วก็พัฒนาต่อไปในความรักความสัมพันธ์ให้เกิดขึ้นอย่างสมดุลนะครับแล้วก็ไปสู่อนาคตของการเป็นคู่กันต่อไปนะครับส่วนบางคนก็ยังอยู่กับความเป็นโสดมากกว่ายังไม่เข้าใจอย่างถ่องแท้ในความรักความสัมพันธ์ว่าความรักนั้นให้ความสุขหรือให้ความทุกข์นะครับก็เลยยังต้องอยู่แบบโสดๆไม่ก่อใส่ใจในการตัดสินใจออกมาว่าจะ มีคนรักหรือไม่นะครับนี่ก็คือสถานการณ์ต่างๆนะครับของชาว ราศีมีนนะครับในช่วง 9 วันวันที่ 24 มีนาคมถึงวันที่ 1 เมษายนนี้นะครับในเรื่องการงานการเงินและก็ความรักโดยพอประมาณนี้นะครับของชาวราศีมีนนะครับก็ขอให้ชาวราศีมีนทุกท่านมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ